นมัตถุรัตนตยัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย กราบนมัสการขอโอกาสท่านครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระ ขอแสดงความเคารพเพื่อนสหธรรมิกทุกรูป ขอความเจริญในศีลในธรรมจงบังเกิดมีแด่ญาติโยม ที่ได้มาร่วมในการทำบุญในวันนี้ โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้ สาธุ วางมือลงจ้ะ วันนี้ก็ มีงานกฐินหลายงานหลายที่ พระคุณเจ้าก็ไปงานกฐินก็มีคุณยายคุณแม่ชี ก็ไปงานกฐินหลายที่แบ่งกันไป วันนี้ก็มีงานตักบาตรเทโว วัดบันโจดนาหอม คุณยายส่วนหนึ่งก็คงไปร่วมทำบุญตักบาตรเทโว เป็นงานใหญ่งานประจำปี ของวัดบ้านโจดนาหอม แต่ไหนแต่ไร ตั้งแต่อาตมาบวชใหม่ๆ ท่านพระครูสุพจน์วรนาถ ซึ่งเป็นพระอุปัชฌาย์ ของพระอาจารย์ของอาตมา ท่านก็จะพา พระสงฆ์ญาติโยมร่วมในการทำบุญ ตักบาตรเทโว แต่ก่อนเนี่ยแบบโอ้ยิ่งใหญ่มาก งานประเพณี เนี่ยเป็นอะไรที่มีความงดงามอยู่ในตัว มีความศรัทธา มีการให้การเสียสละ มีการแสดงออกถึงความสมัครสมานสามัคคี ความสุข ตามภาษาบ้านนอกตามภาษา ผู้มาวัดมาปฏิบัติธรรม อันนี้มันมีรายละเอียด ซึ่งบางครั้งเราอาจจะมองไม่เห็นหรือว่าเข้าไม่ถึง โดยเฉพาะสังคมปัจจุบันเนี่ย เขาก็จะมองประเพณีวัฒนธรรมบางอย่างเป็นเรื่อง ไร้สาระ เป็นเรื่องแบบไม่มีประโยชน์ เมื่อกระทำไปแล้วไม่เกิดธรรมะไม่เกิดสติปัญญา ไม่ได้เน้นไปที่การปล่อยวางไม่ได้เน้นไปที่ความพ้นทุกข์ ซึ่งบางครั้งเขาก็ลืมคิดว่าสังคมเนี่ย มันมีหลายอย่างที่ต้องออกแบบ ต้องอาศัยกัน คือเกี่ยวข้องกัน จะเป็นในครั้งสมัยพุทธกาลหรือว่าผ่านมาทุกยุคทุกสมัย ก็จะมีการเป็นอยู่ที่หลากหลาย ทางการเป็นอยู่ทางการทำหน้าที่ ทางความรู้สึกทางจิตใจ ทางศีลทางธรรมทางสติปัญญา ซึ่งเราก็อยู่ร่วมกัน ต่างลัทธิต่างความเชื่อต่างศาสนาก็มี แต่ว่าก็จะมีบางสิ่งบางอย่างที่มันต้องอยู่ด้วยกัน คือมันต้องอาศัยกัน เปรียบเทียบง่ายๆแต่ว่ารู้จักกับครอบครัวหนึ่ง ถามว่าครอบครัวนั้น เขาก็มีความแบบศรัทธาต่างกัน ทำหน้าที่ต่างกัน คือแต่ละคนก็มีงานทำบางคนก็เป็นเจ้าเป็นนายเป็นข้าราชการ บางคนก็ทำงานบริษัท แต่ว่าบางคนก็อยู่บ้าน ทำไร่ทำสวน ทำกสิกรรม อะไรหลายอย่างที่แบบแต่ละคนก็มีอาชีพต่างกัน บางคนเนี่ย คนหนึ่งนับถือศาสนาคริสต์ อีกคนหนึ่งนับถือศาสนาพุทธ อีกคนหนึ่ง ไปอยู่ใน ต้องมาฟังแล้วก็ขำๆลูกคนหนึ่งไปอยู่กับสันติอโศก ลูกคนหนึ่งนับถือคริสต์ อีกลูกคนหนึ่งอีกสองสามคนนับถือพุทธ ซึ่งทั้งสี่ห้าความเชื่อนี้ ก็อยู่บ้านเดียวกันเนี่ย ถามว่าการที่เรามีความเชื่อต่างกัน หรือว่ามีความคิดต่างกันเนี่ย ซึ่งมันก็ไม่ใช่ว่าเราจะแบบ จะต้องแบบ แยกย้ายกันไปตามความคิดตามความเชื่อ ไม่ต้องพูดถึงระดับประเทศชาติระดับครอบครัวเนี่ย ก็ต้องอยู่ด้วยกัน สิ่งที่ต้องมีต่อกันแต่นี้ ถึงแม้ว่าเขาจะทำงานต่างกัน มีความเชื่อต่างกัน หรือว่าระดับสติปัญญาต่างกัน แต่เขาก็อยู่ด้วยกัน แล้วก็อยู่ด้วยกันได้ อยู่ด้วยกันได้ด้วยอะไรด้วยความเป็นพี่น้องกัน ด้วยความเป็นญาติกัน ด้วยความสำนึกความกตัญญูต่อพ่อต่อแม่ ที่มีพ่อแม่เดียวกัน มีคุณงามความดีที่มีความเห็นอกเห็นใจ ดูแลช่วยเหลือกัน ถึงแม้ว่าจะคนละศาสนา ถึงแม้ว่าจะคนละต่างฐานะ แต่ถ้ามีอะไรช่วยกันได้ก็ช่วยกันแบ่งปันกันให้กำลังใจกัน มีอะไรผิดพลาดบกพร่อง ก็สามารถที่จะให้อภัยกันได้ถ้าไม่หนักหนาถ้าไม่เกินไป ถ้าเกินไปก็มาพูดมาทำความเข้าใจถึงจะยังไงก็ต้องอยู่ด้วยกัน เนี่ย สังคมครอบครัวที่แบบ จะคนละแบบต่างฐานะ พี่รวยน้องจน พี่เป็นข้าราชการน้องแบบทำไร่ทำนา คนหนึ่งนับถือคริสต์อีกคนหนึ่งนับถือพุทธศาสนาอีกคนหนึ่งก็อาจจะนับถือ อะไรที่แตกต่างกันไป แต่ครอบครัวนั้นก็อยู่ด้วยกันได้ เพราะว่าเป็นญาติกันเป็นพี่น้องกัน แล้วก็มีความสำนึกความกตัญญูต่อพ่อแม่เหมือนกัน แล้วก็มีน้ำจิตน้ำใจเผื่อแผ่แบ่งปันกัน มีการแสดงออกถึงความสมัครสมานสามัคคีกันเวลามีกิจกรรมทางครอบครัว อะไรๆต่างๆก็ช่วยเหลือกัน ฉะนั้นชีวิตในการเป็นอยู่ร่วมกันในสังคมเนี่ย มันก็คล้ายๆกันนั่นแหละแต่มันอาจจะกว้างขึ้นมากขึ้น จะให้ทุกคนเป็นเหมือนอย่างเรา หรือว่าจะให้เราไปเป็นเหมือนกับคนอื่น ความคิดความเชื่อมันก็อาจจะไม่เหมือนกัน แต่ว่าสิ่งที่เราสามารถที่จะเชื่อมโยงกันได้ เหมือนบ้านเราบ้านเขา วัดเรา หรือวัดไหนก็แล้วแต่นะ เวลามีงานเราก็ไปทำบุญด้วยกันเราก็ไปช่วยเหลือกันปฏิบัติธรรมด้วยกัน จะวัดบ้านก็ดีจะวัดป่าก็ดี หรือว่าที่ไหนที่เรามีงานประเพณี ที่เกี่ยวกับเรื่องการทำบุญ ทำบุญตามประเพณีความเชื่อ ที่ปลูกฝังกันมา ว่าทำอย่างนี้มันจะทำให้เกิดบุญนะ มันจะช่วยให้เราแบบ สามารถที่จะบรรเทา ความทุกข์ทางจิตใจได้เผื่อแผ่ช่วยเหลือกัน แสดงออกถึงความสมัครสมานสามัคคีกัน การทำบุญ หรือว่าการที่เราได้ทำอะไรตามประเพณี ที่ปลูกฝังมาตั้งแต่โบราณโบราณเนี่ย มันจึงมีคุณค่าอยู่ในตัว มีอะไร มันมีความดีอยู่ในนั้น มีความสามัคคีอยู่ในนั้น มีความสำนึกความกตัญญูอยู่ในนั้น ที่เราได้ตอกย้ำในการที่จะ ดูแลกันช่วยเหลือกันสามัคคีกัน เวลาเราไปทำบุญเราไปใส่บาตร บางทีเราแบบไม่ได้รู้จักกันมาก่อนหรอกพระสงฆ์องค์เจ้าก็เหมือนกัน แต่พอเรามาทำดีร่วมกันเราก็มีความสุขด้วยกัน เราได้ช่วยเหลือกันได้เผื่อแผ่เห็นแล้วก็เกิดความรู้สึกที่แบบโอ้ยอ่อนซ้อน อ่อนซ้อนพี่น้องบ้านนั่นบ้านนี่มาร่วมกันซอยกันทำบุญ บางคนอาจจะไม่ได้ปฏิบัติ บางคนอาจจะไม่ได้รักษาศีล แต่เขาก็ทำดี ถึงแม้บางคนจะมีบ้างกินเหล้าเล่นการพนัน หรือว่าผิดศีลผิดธรรมบางสิ่งบางอย่างแต่ชั่วขณะที่เขาเข้ามาอยู่วัด ชั่วขณะที่เขาได้ทำดี ขี้เหล้าไหว้พระ ถ้าว่าเราก็ส่วนเหล้าเมาก็ส่วนเมาเจ้าวายเนี่ยก็ส่วนวายบัด สิไปหาว่าโอ้ยกินเหล้ามึงเมา มึงซัวมึงอย่ามาไหว้พระเด้ ก็ไม่ได้มีข้อห้ามเด้ ไหว้ได้ ยังมีเรื่องเล่าในครั้งสมัยพุทธกาล คนเมาเหล้านี่แหละฟังธรรม สุดท้ายก็บรรลุธรรม ขี้เหล้าหัวไปซื้อ ขี้เหล้าฟังเทศฟังไปฟังมาบรรลุธรรมก็มี ฉะนั้นเขาจะไปทำชั่วทำอะไรไม่ดีข้างนอกที่ไหนบางทีเราก็ไปควบคุมไม่ได้ บางทีเราก็ไปห้ามเขาไม่ได้ อันนั้นเราก็ต้องยอมรับ และในสังคมทุกสังคมนี่มันก็มีนะ คนเรามันก็มีกิเลส มีอะไรที่แตกต่างกัน แม้แต่ในตัวเราในจิตใจเราแม้แต่ชีวิตเราเนี่ย ที่เราอยากให้เขาดีอยากให้เขาแบบรู้จักศีลรู้จักธรรม ถามตนเองว่าแต่ก่อนเนี่ยมันดีมาตั้งแต่เกิดเลยเหรอ แต่ก่อนไม่เคยทำชั่วเลยเหรอ แต่ก่อนเราก็เคยทำบาป แต่ก่อนเราก็เคยทำอะไรที่ไม่ดี แต่เพราะเราคิดได้ ได้ยินได้ฟังกลับเนื้อกลับตัว เปลี่ยนแปลงตนเอง จากชั่วเราก็ละชั่ว จากที่เราไม่ทำดีแต่ก่อนหรือทำดีน้อย เราก็ทำดีให้มากขึ้น ไปมาจากการทำดีเราก็ค่อยซึมซับจิตใจเราเริ่มเปลี่ยนแปลง เห็นคุณค่าเห็นประโยชน์ในธรรมะ จากที่ไม่เคยมาบวชก็มาบวชจากที่ไม่เคยปฏิบัติก็ปฏิบัติ ก็มาอยู่วัด3 วัน 5 วัน ไปมาบางคนอาจจะบวชเลยก็ได้ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้บวช กลับออกไปก็เอาธรรมะไปปฏิบัติที่บ้าน เอาธรรมะไปปฏิบัติกับตนเอง ในการเป็นอยู่ร่วมกันในครอบครัวในสังคม จากที่แต่ก่อนก็ เป็นคนที่ไม่ดี กินเหล้าเมายา ติดการพนันหรือว่าทำอะไรที่ไม่ดีมาก่อน ฉะนั้นในสังคมพวกเรานี่เราจะต้องให้โอกาสกัน ให้โอกาสกันนะ แล้วเราก็ต้องปล่อยวางอะไรที่มันเป็นอดีต หรือว่าสิ่งที่ไม่ดี เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นมันผ่านไปแล้วจะไปเอาอดีตมาพูดแล้วพูดอีกเอาอดีตมาแบบซ้ำเติม ให้เกิดความทุกข์ให้เกิดปัญหาในการเป็นอยู่ร่วมกันไม่มีประโยชน์ เรื่องมันผ่านไปแล้วก็จะเอามาผิดกันอีก เรื่องมันจบไปแล้วก็จะเอามาโกรธกันใหม่ แล้วเมื่อไหร่มันจะจบจะสิ้น เรื่องที่ไม่ดีทำไปแล้วมันก็ผ่านไปแล้ว เรายังจะเอาเรื่องเหล่านั้นมาไม่ดีอีกมาไม่ดีอีก จากที่ทำไม่ดีแค่ครั้งเดียว ก็เลยเอาเรื่องไม่ดีเหล่านั้นมาพูดมาทำมาอะไรต่างๆที่ให้เกิดความรู้สึกที่ไม่ดีเหมือนกับมันเกิดขึ้นใหม่ เหมือนกับมันเป็นอะไรอีก อดีตก็ละไปแล้ว เราทั้งหลายก็จะต้องปล่อยวางอะไรที่มันไม่ดี ในการที่เราอยู่ร่วมกันนี่ไม่ให้มันเศร้าหมองไม่ให้มันขุ่นข้อง แต่เราก็ไม่ประมาทนะ คือไม่ให้มันเกิดขึ้นอีก เราจะต้องหาวิธีที่จะเว้นให้ได้หาวิธีจะป้องกันไม่ได้ บางคนนี่จะสอนแบบให้เขาเข้าใจ หรือว่าเขาทำได้นี่บางทีมันยากเลย แต่มาเห็นหลายคนนี่ พูดแล้วพูดอีกบอกแล้วบอกอีก เขาก็อยากดีก็คับแล้วคับอีกคับจนแหนน มันคับไปแล้วจะเทือนนะ แต่ว่าสุดท้ายก็เหมือนเดิม มันก็คือเก่า บางครั้งเราจะไปสอนแบบไปว่าไปดุไปด่าก็มีแต่เมื่อย เราจะต้องหาวิธีป้องกันทำยังไง ในการที่จะนำเขาไปอยู่ ในสถานที่ที่มันไกลห่างจากสิ่งเหล่านั้น ทั้งเรื่องของผู้คนทั้งเรื่องของสังคม หรืออะไรที่มันจะมายำมายั่วมายวน ให้เขาแบบเห็นก็ดี อดใจไม่ไหวก็ดี บางคนนี่มันก็เลยต้องแบบหาวิธี สอนไม่ได้ก็ต้องแยกออกไปพาไปอยู่พาไปทำ หรือว่าหาวิธีหาอุบาย ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันก็แก้ไขได้นะ บางคนก็เปลี่ยนแปลงได้บางคนก็ดีได้ ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายนี่ เวลาเรามีงานประเพณีงานทำบุญ สิ่งเหล่านี้ยังมีความดีซ่อนอยู่ มีความศรัทธาซ่อนอยู่ มีความสำนึกความกตัญญูซ่อนอยู่ แม้แต่เราอยู่ในสังคมครอบครัว ถ้าเรามีความดีร่วมกัน มีความรักความห่วงใย มีความเมตตากรุณา โดยที่ไม่เลือกชาติ ศาสนา ภาษา เราก็สามารถอยู่กันได้ อย่างพวกเราอยู่ด้วยกันนี่ก็ไม่ใช่ว่าจะฟังรู้เรื่องกันหมดเลยนี่ พระคุณเจ้ามาจากอเมริกา พระคุณเจ้ามาจากเวียดนามอย่างนี้ พระอาจารย์เทศก็ไม่ใช่ว่าท่านจะรู้เรื่องเลยบางทีท่านก็ฟังไปในนี้ ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรไม่รู้ว่าพระอาจารย์ว่าแต่ท่านก็ฟังเอา อาจจะหูแน่เป็นบางคำ แต่ว่าก็รู้ว่านี่คือสิ่งที่ดี นี่คือสิ่งที่เราต้องเคารพ แล้วการเป็นอยู่การปฏิบัติบางอย่างมันก็ไม่ต้องสื่อสารด้วยคำพูดแต่มันสื่อสารด้วยการกระทำด้วยการสามารถที่จะอยู่ด้วยกันได้ ทำอะไรร่วมกันได้การให้การเผื่อแผ่การแบ่งปัน บางเทื่อก็บ่ต้องเว้าก็ได้ ย่างไปเอาไปให้จังซี่ มันก็ฮู้แล้วว่าเรามีน้ำใจเว้ย เรามีเมตตาเว้ย เว้าบ่ได้แต่ว่าเอามาให้เขาก็มีความรู้สึกบัดนี้ โอ้เราดีเนาะ คันจังซี่ก็อยู่นำกันได้คันจังซี่ก็แบบไปนำกันได้เพราะหยังเพราะเราเป็นคนบ่เห็นแก่โต เพราะเราเป็นคนมีน้ำใจ การสื่อสารที่สำคัญนี่คืออะไรรู้ไหมการให้การช่วยเหลือ การแบ่งปัน อะไรที่เราสามารถที่จะทำได้การสื่อสารทางคำพูดนี่บางครั้งก็อาจจะแบบไม่ยอมรับก็มีได้ สอนบอกแนะนำเขาบางทีเขาสั่งเราซ้ำเขาบ่พอใจซ้ำเฮ้ยเจ้าเป็นหยังเจ้าสิมาบอกข่อยเจ้าเป็นไผ เจ้าสิมาให้ข่อยเฮ็ดจังซั่นจังซี่บ่อย่า เป็นหยัง เจ้าสิมาเก่งกว่าข่อยบ่เจ้าก็พอๆกันกับข่อย เจ้าสิมาหานั่นหานี่จังซั่นจังซี่ ข่อยบ่ยอมรับ อันนี้คือบางทีเราไปพูดไปบอกไปสอนเขาอยากให้เขาดี แต่บางทีเขามีทิฏฐิเขามีมานะเขาก็ไม่รับ สะท้อนกลับมาหาเราอีก แต่ถ้าเราสื่อสารด้วยการให้การช่วยเหลือการแบ่งปันเนี่ย การให้มันจะเป็นอะไรที่มีคุณค่า สามารถอยู่ร่วมกันได้ เว้ากันบ่ได้ บ่เห็นกัน อย่างคุณยายบอกใช่ไหม บ่เห็น แต่เราก็ให้ได้เราก็มาทำบุญได้เราก็ สามารถที่สิอันใดที่มัน เกิดความรู้สึกที่ดีต่อกันได้ ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายอยู่ด้วยกันนี่เราก็เอาประโยชน์ในส่วนนี้บุญหน่อยบุญใหญ่บุญอันใดแน่ๆคุณยายเอ๋ยเดือนนี้ละเดือนนักบุญประจำปี มอนประจำเดือนได้ประจำปี พอช่วงกฐินนี่เป็นช่วงที่แบบบุญถี่มาก บางคนก็อาจจะมองว่าโอ้ยบุญคักบุญแน่บุญโผดบุญคัก โอ้ย กูเมื่อยนำบุญกูเซ็งนำบุญกูหมดนำบุญ อันนี้เราก็อย่าไปคิดอย่างนั้นนะ คือถ้าเราทำได้เราก็ทำ คันเราเฮ็ดบ่ได้เราก็อยู่ซื่อๆเราอย่าไปคิดในทางบ่ดี เพราะอะไรรู้ไหม มันจะเป็นบาปเพราะว่าจิตใจเรามันเป็นอกุศล ใครเขาทำได้เราก็อนุโมทนากับเขา เราทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร คนอื่นเขาทำได้เราก็จะไปห้ามไปตำหนิเขา ว่าทำทำไมเยอะแยะ ทำทำไมมากมาย เรายังไม่ทำเลย เพิ่นว่าทำเพิ่นยังว่าเพิ่นดีอยู่เด้เรายังไม่ทำเลยเรายังไม่ไปหลงไปติดกับบุญเลย เว้าปานเพิ่นเป็นพระอรหันต์เว้าปานเพิ่นเป็นผู้มีธรรมะ ที่ไหนได้มันยังมีความเห็นแก่ตัว ยังมีความเห็นผิด คือถ้าเห็นถูกเนี่ยมันจะต้องเอาปัญญาเหล่านั้นนี่มามองเห็นความดีมามองเห็นคุณค่าให้ได้ ถ้าเป็นบัณฑิตจริง ถ้าเป็นผู้มีธรรมะจริง มีปัญญาจริงเขาจะไม่ดูถูกบุญคนอื่น จะไม่ดูถูกความดีของคนอื่น เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นมันมีคุณค่า มันไม่ได้ไปเบียดเบียนไม่ได้ไปเอาเปรียบไม่ได้ไปคดโกง เพราะมันเป็นการให้ทานการเสียสละการช่วยเหลือ การมีน้ำจิตน้ำใจ สิ่งเหล่านี้ก็มีคุณค่าอยู่แล้ว ฉะนั้นถ้าเราทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรหรอกเราก็ เอาใจนี่แหละเฮ็ดนำเพิ่น โมทนานำเพิ่น สาธุนำเพิ่น อันนี้เขาเอิ้นว่าคนฮู้จักเอาบุญ บ่มีเงินทำก็เอาใจทำ บ่มีเงินทำก็เอาร่างกายสังขารเฮานี่ล่ะ ในการซอยเหลือ หรือว่าเฮ็ดหยังได้ก็เฮ็ด เฮ็ดบ่ได้เฮาก็ย่อมือนำเพิ่นก็สาธุ กายที่เราทำได้วัตถุที่เราให้ได้ อันนี้ก็เป็นบุญแล้ว ถ้าเราให้วัตถุไม่ได้ หรือว่าเราช่วยงานอะไรมากไม่ได้ เราก็ให้กำลังใจได้ หรือว่าเราชื่นชมในจิตในใจเราได้ เราก็ได้บุญเหมือนกัน ฉะนั้นบุญเนี่ยมันมีคุณค่าอยู่แล้ว อย่าไปมองบุญแบบเป็นเรื่องที่น่าเบื่อหน่าย อย่าไปมองบุญแบบเป็นเรื่องที่แบบเหมือนกับไม่มีประโยชน์ เสียเงินเสียทอง เหนื่อยลำบาก พุทธเจ้าให้เราปฏิบัติเพื่อขัดเกลาปล่อยวาง จะพากันมาหลงอยู่กับการทำบุญอย่างนี้ เมื่อไหร่จะสามารถเข้าถึงธรรมได้บรรลุธรรมได้ ถ้าทำได้ก็ทำไปเถอะ ทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าบางครั้งนี่ ถ้าคิดแต่ว่าเราจะปฏิบัติให้หลุดพ้นเลยนี่ บางทีบางครั้งมันไม่ใช่มันจะได้ทุกคน บางทีบางครั้งแม้แต่ตัวเราก็ไม่ใช่จะได้ ถ้าคนอื่นเขาทำไม่ได้ ก็ให้เขาได้ให้ทานก็ยังดี ให้เขาได้รักษาศีลก็ยังดี ดีกว่าจะไม่ได้อะไรเลย ถ้าเขาแบบจะไปปฏิบัติเขาไปไม่ได้ ใจเขาปล่อยวางเขาก็ปล่อยวางไม่ได้ ก็ให้เขาได้บุญนำแน่ ให้เขาได้ให้ทาน ให้เขาได้ซอยเหลือ ดีใจนำกัน ในการซอยเหลือกัน อยู่ร่วมกันฮักแพงแบ่งปันกัน ถึงเขาจะบ่ได้หลุดพ้นเป็นพระอรหันต์ เขาอยู่นำกันอย่างมีความสุขนี่ ความทุกข์มันก็ลดลง อยู่นำกันด้วยน้ำจิตน้ำใจ มันบ่ได้เบียดเบียนกัน บ่ได้เอาเปรียบกัน บ่ได้เห็นแก่โต สิ่งเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติธรรมคือกัน เพราะมันเป็นการปฏิบัติเพื่อให้คนอื่นพ้นทุกข์ เฮาก็มีความสุขนำ ได้ซอยเหลือเขา ได้แบ่งปัน ได้ดูแล เล็กน้อยก็ยังดี มีคุณค่า พุทธเจ้าจึงบอกว่า อย่าดูหมิ่นบุญแม้เพียงเล็กน้อย สิ่งที่น้อยๆนี่ละ มันจะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ น้ำหยดทีละหยด ยังเต็มตุ่มเต็มโอ่ง ขุดเนี่ย ขุดดินเพื่อที่จะให้เกิดน้ำ ขุดบ่อเนี่ย เขาก็ขุดเทื่อละจอบ ขุดเทื่อละกระปุง ขุดไปขุดมา มันก็ลงเลิกไปเรื่อย ไปมาขุดบ่อไปเรื่อย ไปพ้อตาน้ำ น้ำก็ออกมาให้เฮาได้กินได้ใช้ จากที่เราขุดทีละจอบนี่แหละ คอยขุดลงไป น้ำหยดทีละหยด ถ้าหยดไม่หยุด ไปมามันก็เต็มโอ่ง ไปมามันก็หลายขึ้นไปเรื่อยๆ เราก็สามารถที่จะได้ประโยชน์ ทุกอย่างมันจึงเริ่มต้นตั้งแต่หนึ่ง แล้วก็เริ่มต้นตั้งแต่น้อยๆนี่ล่ะ มันก็จะค่อยสะสมไป บุญก็เหมือนกัน การปฏิบัติธรรมก็เหมือนกัน บางทีจะให้มันได้เยอะได้มาก จะให้สำเร็จเลย บางทีมันก็ยากอยู่เด้ บางคนเนี่ยสิเว้าหยังว่าให้มาปฏิบัติธรรม ให้มารักษาศีล ตั้งแต่ทำบุญซื่อๆก็ยังยาก โอกาสที่เขาจะได้ทำบุญนี่ บางคนก็ลำบากอยู่เด้ ที่เขามาปล่อยมาวางเลย บางเทื่อมันเฮ็ดบ่ได้ดอก จักครอบจักครัว จักพี่จักน้อง กิเลสตัณหาก็มี บางเทื่อมันก็เลยต้องคอยเป็นคอยไป ศึกษาไป เรียนรู้พัฒนา ไปมาก็จะเกิดสติปัญญาเกิดความเข้าอกเข้าใจกับไปจนถึงความ ดีความเจริญที่มีคุณค่า คนดีก็มาจากคนชั่วนั่นละบางคน คนที่บรรลุธรรมก็มาจากคนโง่ คนที่ไม่มีปัญญานั่นแหละ เพราะว่าแต่ก่อนเราไม่ใช่ว่าเราจะมีปัญญา แต่ก่อนก็ไม่ใช่ว่าเราจะรู้ แต่ก่อนเราก็เคยทำบาปทำชั่ว แต่พอเราแบบ ยังให้โอกาสตนเอง เข้ามาสู่การศึกษามีครูบาอาจารย์ มีคนช่วยเหลือแนะนำไปมาก็เลยสามารถทำให้เราละชั่วได้ จากที่เราเคยเป็นคนชั่วเราก็เป็นคนดี จากแต่ก่อนที่เราเป็นคนโง่เราได้เรียนได้รู้ได้ศึกษา ได้ภาวนาปฏิบัติเราก็กลายเป็นคนมีธรรมะกลายเป็นคนมีปัญญา ฉะนั้นการกระทำอะไรทุกอย่างที่เป็นความดี หรือว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่าจึงเป็นส่วนหนึ่งที่จะเกื้อหนุนส่งเสริมให้เราสามารถที่จะเจริญได้สำเร็จได้ ทั้งทางโลกก็ดีทั้งทางธรรมก็ดี ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายนี่ก็เอาประโยชน์ให้ได้นะในขณะที่เรายังอยู่ได้ไปได้มาได้เนี่ยบางทีบางคนเนี่ยมันอยากทำมันก็ทำไม่ได้ อยากไปก็ไปไม่ได้ ร่างกายสุขภาพมันไม่เหมือนเดิมเนี่ยเมื่อเช้าท่านพระครูโอภาสก็โทรมาตั้งแต่ตี 5 กว่า เมื่อยแห้งให้ไปหับเพิ่นว่า อาตมาก็เลยบอกพี่แทนบอกว่าให้รถไปรับท่านพระครูนะพอท่านไปรับซ้ำ กำลังให้รถไปเรามาฮอดก่อนล่ะ เนี่ย มาฮอดตั้งแต่ศพมัน เมื่อยบ่ไหว อยากมาเยี่ยมมาหาครูบาอาจารย์เพิ่นว่า ไปไสก็บ่ได้ดอกอาตมาก็เว้าเล่นมื้อนี้จะให้ไปเทศน์เด้อไปเทศน์จังได๋คนมันสิตายแล้วบ่เนาะ ไปงานหยังมันก็สิไปได้บ่ก็เลยให้พักอยู่กุฏิก่อน มาอยู่ได้เพราะว่าข้าวเพิ่นว่าผมสิเมื่อเด้อเพิ่นเอ้า สิเมื่อจังได๋ว่าซั่นดอกกำลังมาฮอดบ่พอข้าวว่ามันเมื่อยเพิ่นว่า โอ้ยท่านพระครูเอ้ยว่า ก็ให้ยังอยู่ดอกบ่ต้องเมื่อดอกอยู่นี่ละ ผมคือสิบ่รอดดอก มาบอกมากล่าวไว้ว่ามาสั่งมาลาเพิ่นว่าโอ้ยท่านพระครูเอ้ยซั่นดอกอย่าดอกอยู่นี่แล้ววะ อย่าลักหนีได้มื้อนี้สิไปเทศน์วะ อยู่ไปปฏิบัติไปอยู่นี่ล่ะเบิ่งลมหายใจไปอยู่นี่ล่ะนอนเบิ่งลมไปมามันก็หลับไปละ เมื่อคืนบ่ได้นอนหมดคืนเมื่อยเพิ่นว่าเมื่อยนั่นตัวสินอนหลับอ่ะ คนเมื่อยก็โอ้ยบ่ไหวแล้วผมเมื่อยผมนอนก็เดินหลับตัว นี่เมื่อยหยังเมื่อยบ่ได้นอน เมื่อยบ่ได้นอนจังได๋เจ้าของน่ะมันบ่นอน มันบ่หลับ มันเป็นหยังก็บ่ฮู้ล่ะ ผีปอบอันนี้เราบ่ว่ะ มันบ่มีดอกปอบเปิบนั่น มันมีหยัง มันมีแต่กิเลส มันมีแต่จิตใจเฮานี่ล่ะ ที่มันเครียด มันกังวล เป็นนั่นเป็นนี่ ก็เลยบอกว่า บ่เป็นหยังดอก มาอยู่นี่มันบ่มีดอก อันมื้อนี้ว่า เดี๋ยวสิให้โยมให้พระพากันมาสวดมนต์ไล่ให้ อัญเชิญเทวดามาปกป้องคุ้มครองนี่ ให้มันบ่ให้มาใกล้มากวง บ่ให้มาวุ่นมาวาย ว่าซั่นดอกว่า นอนแล้วตอนนี้ จักหลับบ่หลับบ่ นอนอยู่หั่นล่ะ เอาข้าวต้มไปกินแต่เช้าแล้ว อันนี้ก็ให้เราได้มองเห็นว่า โอ้ บางครั้งบางทีนี่ คันเฮาบ่ป่วยบ่ไข้เนี่ย มันก็คือบ่เป็นหยังเด้ มันว่า แต่เวลามันเจ็บมันป่วยมันไข้ ไปเทศน์ก็บ่ได้ ไปทำบุญก็บ่ได้ ไปไสก็บ่ได้ โอ้ย บางเทื่อนี่เฮาอยู่ได้ไปได้เนี่ย มันจะเป็นความโชคดีของเฮาเนี่ย เอา ขออนุโมทนากับท่านทั้งหลาย อาจารย์ก็จะไปวัดบ้านโจดนาห่อมก่อน ไปช่วยงาน ไปทำบุญ ไปเสนอหน้าก่อนจักหน่อย ไปจ่ายเงินก่อน <laughs> ไปทำบุญก่อน แล้วก็ยังสิมา สิไปงานต่ออีก แล้ววันนี้ก็สิไปสกลต่ออีกแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะไปพนมไพร แล้วจะไปเขื่องใน แล้วก็สิมามหาชนะชัย แล้วก็จะไปสกลนครต่ออีก ป๊าด คือคักขึ้นแน่เจ้าว่า เอา ขอความเจริญงอกงามในศีลในธรรม ในคุณงามความดีในพระศาสนา จงบังเกิดมีแก่พวกเราทั้งหลาย ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ